รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eye ทะยานต่อให้โลกตาม ขอขอบคุณ Q Nature Anti Hair Loss Shampoo และ Conditioner จากสารสกัดธรรมชาติ ช่วยการขาดหลุดร่วงของเส้นผม ปลอดภัยและอ่อนโยนต่อหนังศีรษะ
สวัสดีครับพบกับผมและก็รายการอาสาหาเรื่องน่ารู้ครับรายการที่สร้างสรรค์และก็สรรหาและก็มอบความรู้ให้กับคุณผู้ชมถึงบ้านเลยทีเดียวครับเราพบกันนะครับทางททบ 5 เวลาดีๆ 12:45 น.แบบนี้นั่นเองครับ
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่แถวเลียบทางด่วนรามอินทรานะฮะอยากจะบอกว่าวันนี้ใครที่ชอบทานเล้ง ไม่พลาดครับเพราะว่าวันนี้ผมจะพามารู้จักซุปเปอร์เล้งข้าวหอมนะฮะที่เขาว่ากันว่าน้ำซุปนี่แซ่บเวอร์แล้วก็ในเรื่องของเนื้อเนี่ยร่อนมากมากๆร่อนแบบอร่อยเหาะกันเลยครับทนไม่ไหวแล้วใช่ไหมฮะตามผมมาครับ และตอนนี้นะฮะผมก็อยู่ที่หน้าซุปเปอร์เล้งข้าวหอมนะฮะอยากจะบอกว่าบรรยากาศคนเยอะมากๆเลยนะฮะแล้วที่สำคัญนะฮะพี่เขาก็บอกอีกว่าใกล้จะหมดแล้วนะฮะผมขออนุญาตไปสูดดมความหอมของซุปเปอร์เล้งก่อนนะฮะทนไม่ไหวครับ ผมขออนุญาตไปสั่งก่อนนะครับว่าพี่เขาบอกว่าจะหมดแล้วจริงๆครับ โอ้โหตอนนี้นะฮะกลิ่นหอมโชยมากๆเลยอยู่ที่หน้าโต๊ะของผมนะฮะก็คือเล้งนะฮะจากร้านซุปเปอร์เล้งข้าวหอมนะฮะผมไม่ได้มาคนเดียวนะฮะผมอยู่กับเจ้าของร้านด้วยนะฮะต้นตำรับเลยนะฮะคุณการสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกพี่การ
พี่กายครับผม
โอ้โห กลิ่นนี่คือ เข้าจมูกมากๆเลยแล้วก็อยากจะบอกว่าข้างหลังผมนี่ก็คือ
ครับ
ไม่มีเซตใช่ไหมฮะของจริง
ไม่มีของจริงเลยครับผม
คนแน่นมากๆเลยนะฮะพูดถึงอยากจะสอบถามในเบื้องต้นก่อนครับพี่การ
ครับ
ว่าวัตถุดิบในเรื่องของที่มาที่ไปเอ่ยของร้านซุปเปอร์เล้งข้าวหอมเนี่ยเป็นมายังไงครับ
ในส่วนของตัวที่มาที่ไปนะครับเหมือนเราอยากจะทำอาหาร
ครับ อืม
ตอนแรกคือทำงานออฟฟิศก่อน
ครับ
แล้วคราวนี้ย้ายมาอยู่แถวนี้เราก็เลยอยากทำอาหารอย่างหนึ่งที่มันทำง่าย
ฮะ ฮะ
ใกล้บ้าน
ทำง่ายใกล้บ้าน
ใกล้บ้าน ก็เลยคิดกับแฟนว่าเอ้ยอะไรที่มันง่ายและใกล้และทำสะดวก
อืม อ่า
ก็คือเป็นเล้งเป็นกระดูกสันหลังของหมู
เป็นเล้ง อ๋อแล้วตอนนั้นคือเป็นเล้งรสชาตินี้เลยป่ะครับ
ตอนแรกยังไม่เป็นรสชาตินี้ครับตอนแรกก็แบบเปรี้ยวหน่อยหวานหน่อยก็คือค่อย adapt ขึ้นมาไปเรื่อย
อ๋อเปลี่ยนมาเรื่อยๆจนมาเป็นซุปเปอร์เล้งข้าวหอมเหมือนข้างหลังผมนี่เองนะฮะและอีกนิดนึงนะครับในเรื่องของวัตถุดิบในการคัดสรรของซุปเปอร์เล้งข้าวหอมเนี่ย
ๆหอม ครับ
มีการคัดยังไงบ้างครับพี่การ
ก็ตัวเล้งหรือกระดูกสันหลังนี่เราก็ไปดูเอง
อ๋อพี่ไปดูเองเลย
สั่งดูเองสั่งเองให้มาส่งเองถึงบ้าน
โอ้โห
แล้วก็ตัวส่งมะนาวก็เป็นมะนาวสดบ้านแพ้วมะนาวแป้น
มะนาวสดจากสวนด้วย
ใช่ครับ
คือทุกขั้นตอนที่อยู่บนจานเมนูนี้ก็คือพี่
คัดสรร
อยู่ทุกขั้นตอนเลย
ใช่ครับ
แง้มถามได้เลยไหมฮะว่า
ได้ครับ
หลังบ้านเนี่ยพี่มีวิธีการทำยังไงถึงรสชาติจะออกมาดีประมาณนี้เลย
อ๋อก็หลังบ้านก็เราก็ดูแลในส่วนของวัตถุดิบที่มันสด
อืม
ใหม่
อืม
แล้วก็คอยควบคุมในการต้มแล้วก็ตุ๋น
ต้มก่อน
ใช้เวลา3 ชั่วโมง
ต้ม 3 ชั่วโมง ถึงมาเป็นรสชาตินี้เลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
โอ้โห วันหนึ่งเนี่ยผมถามหน่อยวันหนึ่งพี่ขายกระดูกสันหลังกิโล
วันหนึ่งโดยประมาณทุกวันเลยก็ 150โล
อ่ะ 150 โล หมดแล้วคือหมดเลยใช่ไหมพี่
หมดแล้วหมดเลยครับผมมาทานพรุ่งนี้ต่อครับ
พรุ่งนี้ยังทันต้องรีบมาเพราะว่าอยากจะบอกเลยว่า ตอนระหว่างผมมาเนี่ย พี่ก็บอกเลยว่าจะหมดแล้ว
ใช่ครับ
ไม่ได้จกตานะต้องรีบมาจริงๆเดี๋ยวจะหาว่าโมนะต้องลองมานะฮะ โอ้โหแล้วในเรื่องของ การเตรียมเอ่ยพี่คัดสรรเองด้วยในเรื่องของวัตถุดิบ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ผมยังแอบเห็นมีอีกเมนูหนึ่งอยู่ข้างๆเนี่ยฮะ
อ๋อ
นอกจากเล้งแล้วอันนี้คือ
เป็นหมูแดงครับผมอันนี้เราก็ทำเองคิดสูตรเองทุกอย่างครับผม
หมูแดงโอ้ย เนื้อแน่นมาก เหมือนสาววัยแรกแย้ม
อันนี้ก็เนื้อก็เป็นพรีเมียม
โอ้ย พรีเมียมเหมือนกัน
ใช่ครับ
มาซุปเปอร์เล้งข้าวหอมคุณมีแต่ของพรีเมียม
แล้วก็ต่อมาก็เป็นหมูกรอบอันนี้เราก็ สูตรของเราคิดเองเหมือนกัน
โอ้คิดเองเหมือนตอนแรกๆเลยเหมือนเล้งเลยคิดเองทำเองเลย
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
โอ้โห ผมทนไม่ไหวผมอาจจะลอง เริ่มที่เล้งก่อนได้ไหมว่ากลิ่นแบบเย้ายวนจมูกผมมากเลย
ได้ครับ ครับผม
เริ่มเลยนะฮะอันนี้ก็คือใครมาก็สั่งได้เลยใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
โอ้โหเหมือน ภูเขามาก อุ้ย โอ้โหคุณผู้ชม ผมชิมเลยนะฮะโอ้โห
ใช่ครับชิมเลยครับ
โคตรแซ่บเลยพี่กันโอ้โห ใครที่ชอบความแซ่บเนี่ย มาที่เนี่ยต้องรีบมานะไม่งั้นเนี่ยคุณจะอด อย่างเมนูต่อไปนี่คือ เมนูนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเป็นข้าวราดหมูแดงหรือว่าทานเป็นกับก็ได้ครับ
โอ้โหเด็กทาน หมูของโปรดเลยอ่ะ โอ้โหคุณขออนุญาตนะฮะ อันนี้ก็คือพี่คัดสรรมาเองเลย
ใช่ครับเลือกเองครับ
อยู่ทุกโอ้โห ใครที่เลิกงานเนี่ยก็ต้องมาที่ซุปเปอร์เล้ง
ข้าว
ข้าวหอมนะฮะอยากจะบอกว่าติดอยู่นานมากติดอยู่ที่นี่นะฮะ
ใช่ครับ
เนื้อตัวเนื้อนุ่มมากเลยครับ แต่ผมเห็นมีตัวหมูกรอบด้วย
หมูกรอบครับผม
ใครที่ชอบทานหมูกรอบก็มาแนะนำใช่ไหมฮะขออนุญาตเลยนะครับพี่
แนะนำเหมือนกันครับผม กรอบ กรอบนอกนุ่มในครับอันนี้เราก็ทำเองครับทอดเอง
จะ กรอบนอกนุ่มในด้วยนะฮะ
ครับสั่งเองทุกอย่างเลย
ส่วนตัวนี่ ขอผมเป็นคนชอบทานแบบ
ไม่ราด
ไม่ล่าอยากจะรู้ว่าอร่อยแค่ไหน
เปล่า
มันกรอบจริงๆกรอบจริงๆนะ
ๆครับ
แล้วก็นุ่มด้วยในตัวของตัวเนื้อข้างใน
ครับ
สมคำร่ำลือนะฮะเพราะว่าที่ออฟฟิศ จักรยานก็ยอให้ผมมาวันนี้ได้มาแล้วถูกใจใช่ไหมล่ะทุกคนนะฮะอาจจะมองว่าตัวเล้งเนี่ยกินยากนะฮะแต่ต้องลองเปิดใจนะฮะแล้วก็มาที่ซุปเปอร์เล้งข้าวหอมดูนะฮะคุณจะรู้ว่าง่ายนิดเดียวนะฮะโอ้โหวันนี้เนี่ยต้องบอกว่า
ข้าวหอม
กลิ่นขนาดนี้ก็ยังหอมแล้วก็เข้าจมูกตลอดเวลานะฮะกลิ่นอบอวลอยู่รอบๆตัวผมเลยนะฮะอยากจะให้พี่กายนะช่วยฝากร้านนิดนึงครับซุปเปอร์เล้งข้าวหอมครับ
ครับผมร้านอยู่ติดถนนประดิษฐ์มนูธรรมนะครับ หน้าร้านโชว์รูมรถ BYD นะครับ ก็เรียนเชิญมาทานได้เลยนะครับอร่อยสมคำล่ำลือแน่นอนครับผม
<laughs> อร่อยสมคำล่ำลือไม่งั้นหมดจริงๆนะวันนี้ขอบคุณพี่กายมากๆเลยนะครับ
ครับ ครับ
และช่วงหน้าจะมีอะไรที่น่าสนใจติดตามชมครับ